Nori's Journey ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องโนรีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Nori's Journey นะคะ ตอนนี้น้องโนรีอยู่ที่พัทยา น้องโนรีจะเป็นอาสาสมัครนะคะ
มาทำอะไรคะ
เก็บขยะค่ะ
แล้วมีใครด้วยคะวันนี้
ส้มโอ
และใครอีกคะ
พี่ซี พี่เซียนค่ะ นะคะ น้องโนรีกับ พี่ส้มโอแล้วก็พี่เสียงพี่ซีค่ะ
แบ่งอุปกรณ์กันเลยค่ะ
วันนี้เราจะทำความดีนะคะ
อ่า
เย้
โอเค
นั่นไงขยะมีคนเก็บแล้ว ตรงนี้
อนุรีเก็บแล้วก็ให้พี่โอใส่พี่โอ
และถ้ามีขยะเยอะ
แมงกะพรุน
Oh no!
ถ้ามาแถวๆนี้ขยะเยอะ น่าจะมีคนทิ้งขยะมั้ง นี่คือขยะ
นี่บนนี้
เฮ้ยขยะเยอะ
นี่ด้วยค่ะ โอ้โทษค่ะโทษค่ะ ทำไมขยะถึงเยอะจังเลยเนาะ
แถวเนี้ยเยอะ
อืม
ขยะแล้วนะ
อ่า นั่น นี่ โอเค
น่าจะหมดแล้วนะ
ได้เยอะไหมคะ โอ้โห ฝั่งนี้ได้เต็มจะเต็มถุงแล้วนะคะ
ใครหยิบไหม
เอ้ย นี่คืออะไรคะโฟมใช่ไหมมันย่อยสลายช้ามากเลยค่ะ
โอ้
นี่เก็บบนนี้ด้วยนี่
เยอะมาก อันนี้ก็มีนะคะ ขยะน่าจะเต็มถุงแล้วนะคะดูสิคะหนักมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราไปดูสิคะว่าฝั่งนู้นเขาได้เยอะไหม
ใช่ค่ะแต่ตรงนู้นยังมีอีกนิดนึงนะคะ
โอ้ค่ะ
ไปเก็บอีกนิดนึง
เอายังไปเก็บอีก อีกอันนึงอีกอันนึงอันนี้คืออะไรคะ
นี่โห
นี่เลย เอาไปดูซิว่าใครจะหนักกว่ากันเลยโอ้โหทางนี้ก็ได้เยอะเลย
ตัวอะไรอ่ะ
ไหน
นี่มีปลาตายด้วยใช่ไหมคะ
ตัวอะไรอ่ะ นี่เหรอปลา
นี่ปลาตายเลย
หยิบปะล่ะ
ไม่ต้องหรอกค่ะอาจจะแล้วแต่
สวยเลย
<laughs> อันนี้ด้วยก้านนี้เลย โอเคใส่ถุงเลยเราโอ้โหทางเราได้ งานใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรหรอก
ไปเดี๋ยวเราลองไปดูว่าใครจะได้เยอะกว่ากัน ว่าได้เยอะไหม โอ้โห ไหนเปิดถุงหน่อย
เปิดถุงแล้วก็เทออกมาไหม
ไม่ต้องเท โอ้โห ได้ทั้ง เศษวัสดุธรรมชาตินะคะ ถุงพลาสติก โฟมนะคะ ไม้ เต็มเลย แล้วถุงนี้ล่ะคะ ถุงนี้ได้อะไรมั่ง โอ้โห ถุงใหญ่มาก นี่ โอ้โห อันนี้ขยะล้วนๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยทำไมทะเลเราถึง มีขยะเยอะอย่างนี้รู้ไหมคะ
รู้ค่ะ
เพราะอะไรเอ่ย
เพราะว่ามีคนทิ้งขยะลงในทะเลเขาไม่รู้ว่าขยะบางชนิดมันย่อยสลายไม่ได้นะคะ
ค่ะ มันย่อยสมัย
อย่าทำตามแบบนะคะ
ค่ะ
ที่ทิ้งขยะลงในทะเล
อ๋อ
หรือถ้าใครอยู่ฝั่งนู้น
รักสิ่งแวดล้อมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สิ่งแวดล้อมก็จะ ย่อยสลายได้เร็ว และ มีอีกอย่างหนึ่งที่น้องโนรีจะเล่าให้ฟังนะคะ คนที่ทิ้งขยะเป็นแห และมันก็จะไปจับ สัตว์อื่นๆที่อยู่ใต้ทะเลได้นะคะ
อ๋อ อ่ะได้โชว์ขึ้นมาทั้งคู่เลยค่ะ เย้
เดี๋ยวเอาขยะไปทิ้งกันนะคะ
และสุดท้ายนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะช่วยกันอนุรักษ์ทะเลไทยให้สวยงามตลอดไปนะคะ อย่าทิ้งขยะ หรือถ้าจะทิ้งก็ทิ้งให้เป็นที่เป็นทาง ทะเลจะสวยด้วยมือเราทุกคนนะคะ ไว้พบกันโอกาสหน้าค่ะ บ๊ายบาย